คนที่เกิดราศีเมษครับคุณต้องระวังไว้ในเรื่องเกี่ยวข้องกับการเจ็บป่วยนะครับใครที่เป็นโรคเรื้อรังนะครับไม่ว่าจะเป็นความความดันเบาหวานนะฮะโรคหัวใจนะครับบางคนนั้นลืมกินหยูกกินยานะครับอาจจะมีปัญหาได้เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้จะต้องเตือนตัวคุณเองตลอดเวลานะครับ คนที่เกิดราศีพฤษภครับอยู่ๆก็มีเรื่องราวให้นอนไม่หลับนะครับ เพราะฉะนั้นในพื้นฐานดวงในรอบวันนี้เนี่ยนะฮะมีเรื่องให้กังวลใจมีเรื่องให้คิดมากนะฮะ เป็นพื้นฐานดวงทำให้สุขภาพร่างกายสุขภาพจิตเสียหายได้นะครับเพราะฉะนั้นนะฮะอาจจะต้องเอาในเรื่องเกี่ยวข้องกับหลัก ธรรมคำสอนของศาสนาของแต่ละท่านเนี่ยมาเป็นเครื่องชมโลมจิตใจนะครับผมและคุณจะก้าวผ่านปัญหาในรอบวันนี้ผ่านพ้นเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับ คนที่เกิดราศีมิถุนครับเป็นช่วงของการแบกรับปัญหาของคนรอบข้างค่อนข้างที่จะเยอะนะขี้หมูลาขี้หมาแห้งวิ่งเข้ามาหาคุณนะครับผมนะในช่วงนี้นะฮะเสียหมดครับเพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างสมควรรับบางสิ่งบางอย่างจำเป็นก็รับไว้นะในเรื่องของการแก้ไขบางสิ่งบางอย่างมันไม่เป็นเรื่องเป็นราวนะฮะคุณก็ปล่อยปละละเลยผ่านผ่านมันไปบ้างก็จะเป็นการดีนะครับคนที่เกิดราศีกรกฎนะครับในวันนี้ถือว่าคุณจะมีโชคที่ดีในเรื่องเกี่ยวกับการเงินการทองเข้ามาในรอบวันนี้นะครับใครหวังในเรื่องเกี่ยวข้องกับโชคลาภอ่ะอาจจะต้องซื้ออะไรติดไม้ติดมือเสียบ้างในรอบวันนี้เพื่อรอลุ้นในวันหน้านะครับ คนที่เกิดราศีสิงห์ครับในวันนี้ครับคุณจะได้รับโอกาสที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผมเข้ามาในรอบวันนี้เพราะฉะนั้นแปลว่าขอสิ่งใดสมดังใจปรารถนาอย่างแน่นอนครับอาจารย์ภู่ขอการันตีครับ คนที่เกิดราศีกันนะฮะในวันนี้ถือว่าเป็นวันที่ดีในเรื่องเกี่ยวกับการเงินครับการติดต่อเจรจาในเรื่องเกี่ยวกับการเงินนั้นให้เข้าหาทางผู้หญิงที่สูงวัยกว่านะฮะจะนำพาชักพาคุณไปเจอเจอในเรื่องเกี่ยวข้องกับเงินก้อนโตในภายภาคหน้านะครับ คนที่เกิดราศีตุลครับจังหวะของวันนี้ครับทุกสิ่งทุกอย่างค่อนข้างที่จะเป็นไปได้อย่างราบรื่นครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเกี่ยวข้องกับการงาน ไม่ว่า จะเป็นในเรื่องเกี่ยวข้องกับการเดินทางนะครับผมนะก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีตลอดทั้งวันในรอบวันนี้นะครับ คนที่เกิดราศีพิจิกครับคุณมีโอกาสได้รับการเฉลิมฉลองอะไรบางอย่างจากสิ่งที่คุณทำมาแต่เก่าก่อนนะฮะเรื่องเกี่ยวข้องกับการงานหรือบางคนนั้น ขอผู้หญิงที่ชอบขอผู้ชายที่ชอบเป็นแฟนนะฮะก็มีโอกาสที่จะตอบตกลงได้ในช่วงวันนี้นะครับคนที่เกิดราศีธนูครับมีมุมของการเดินทางนะครับพอสมควรในรอบวันนี้วันนี้คุณอาจจะขึ้นรถเมล์ขึ้นแท็กซี่ขับรถส่วนตัวนะครับผมหรือเครื่องอ่าขึ้นเครื่องบินนะฮะนะไปในสถานที่ต่างๆอย่างมากมายนะฮะหรือต้องติดต่ออะไรบางอย่างแบบมากมายหรือมีนัดอะไรแบบต่างๆแบบมากมายนะฮะใช้คำว่ามากมายจริงๆครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยกลับบ้านเสร็จปุ๊บเนี่ยนะฮะ นอนนะยาวอย่างแน่นอนครับอาจารย์ภู่ขอการันตีครับคนที่เกิดราศีมังกรครับบางสิ่งบางอย่างทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันไม่เป็นโลเป็นพายครับในรอบวันนี้รู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยจะรู้สึกว่าตัวเองนั้นไร้สาระพอสมควรนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่แย่นะครับมันอาจจะเป็นช่วงของการรีแลกซ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นได้ในช่วงของความตึงเครียดในรอบวันที่ผ่านๆมานะฮะวันนี้จะเป็นวันของการรีแลกซ์ของคุณนะครับคนที่เกิดราศีกุมครับในวันนี้เนี่ยเรื่องเกี่ยวข้องกับบริวารนะครับผมจะเป็นใจให้กับตัวคุณเองแปลว่าคุณสั่งการอะไรก็ไปก็ตามทีนะครับบริวารพร้อมที่จะตอบสนองสิ่งดีๆนะครับผมมาสู่ตัวของตัวคุณเองได้ในช่วงวันนี้นะครับคนที่เกิดราศีมีนครับจังหวะของวันนี้ครับเกณฑ์ในเรื่องเกี่ยวข้องกับสุขภาพร่างกายมีมุมที่จะมีปัญหาได้เพราะฉะนั้นต้องพึงระวังไว้ถ้าตัวเองไม่รู้จักรักตัวเองคนอื่นเขาก็จะเครียดกับคุณตามไปด้วยนะครับ